ไม่หอมหน่อย ไม่หอมหน่อย หอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อย ไม่เอากอดหน่อยกอดหน่อยรักหน่อยรักทำยังไงรัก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  เนี่ยแก้มมาหอมหน่อยแก้มมาหอมหน่อยสิ แก้มมาหอมหน่อยอ่ะรักแม่หน่อยทำไงรักแม่รักแม่รักแม่อ่ะรักแม่หน่อย อ่ะรักแม่ข้างนี้ด้วยรักแม่ข้างนี้ด้วย ไม่
โอ้ คักแท้
เอาเลย
คักแท้
เอานี้ให้ตาสิเนี่ยจดหมายอะไรนั่น
เขียบ้านเลขที่เดียวกัน นั่นก็มี
ห้องน่ะ
ใบเศษใบเศษ เกินไปหน่อยเดียวดอกเบี้ย
พุ่งเหรอ
อืม
จึง
ไปแล้วอ่ะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยค่ะ จะกินข้าวค่ะ เอา ไอ้ทำดีๆค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ทางนี้หน่อยทางนี้ ไม่ พูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ย ไหนเกียรติอยู่ไหนเกียรติอยู่ไหน